อ้าว ว้าว หนูชื่อ
หนูชื่อ
คิตตี้
คิตตี้
อันนี้จะมาเป่าชิงชุบ <laughs> ก็ขอให้พี่ๆน้องๆ ติดตามคิตตี้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ
เกนั่น
อ่าทำไงก่อนต้องกดอะไรนะ
กดกดไลค์กด
กดกระดิ่ง กดไลค์
ไลค์กดติง
กดแชร์
แฮ
กด subscribe ให้คิตตี้ด้วยนะคะ <laughs> มาอาปะป่าชิงฉุบทำไงคะ
กระป๋อง
อ่าไหนนะ อันไหนทำใหม่ดิลูก ทำใหม่ดิ
กระป๋อง
ยิงชุบ โอ้โห อ่ะใหม่มา อ่ะ มา
กระป๋อง
ยิงชุบ <laughs> ที่แอบเหรอ
ข้อนับ
อ่ะพอนับที่แอบนะ เอายัง
แม่
อ่ะที่ที่นับเหรอ
ไม่ได้หรอ
ที่ที่อ่ะหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก
ยัง
เจ็ด แปด เก้า สิบ คิตตี้อยู่ไหนคะ ตี้อยู่ไหนเอ่ย ตี้อยู่ไหนเอ่ย อ้าว คิตตี้อยู่ไหนอะ หืม ตี้อยู่ไหนเอ่ย ใครเห็นคิตตี้มั้งเอ่ย เพื่อนๆเห็นคิตตี้ไหม ตี้อยู่ไหน เย้เจอแล
ไปตาไปตาหนู
้ว อ่ะป่าลิงดุบใหม่ป่าลิงดุบมาป่าลิงฉุบใหม่
ปะปังนี่
ตรงนี้สิ มาตรงนี้ ตรงนี้ มาตรงนี้
ชุบ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปด้วย โอเคนะ
ชุบ
แต่วันนี้ก็แค่นี้พอไหม
ตีนะ
วันนี้วันนี้แค่นี้พอไหม
ไม่เอา
อ่ะนับหนึ่งถึงสิบให้เพื่อนๆฟังก่อน นี่นับตรงนี้นับตรงนี้ นี่นับตรงนี้ลูก มานับตรงนี้อ่ะ
ไม่จะเอา
เออเดี๋ยวพ่อแอบ หนูนับหนึ่งถึงสิบให้เพื่อนๆดูก่อน อ่ะนับหนึ่งถึงสิบให้เพื่อนๆดูก่อน
สองสาม
นับอีกดิถึง
ห้า หก เจ็ด แปดเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสี่หายยัง
เอ้ย
ไหน หายหน้าไหม เข้าไหม ตับไปตาหนู
มา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย